เอาละชัดแจ๋ว เออ ได้ครับได้ครับได้ครับ เราดูได้ว่าน้องกินหรือเปล่าครับ
กินตอนเช้า
เช้ากินใช่ไหม
เช้ากิน
แม่เจ๋ง <laughs> เช้าไม่ดื้อ
เช้ากิน
เช้ายังน่ารักอยู่
อ๋อ หยิบเนื้อ
เอาอีกแล้วเหรอ เอาอีกแล้ว ขอแตงโมขอ
โอ้
จามขอแตงโมขอ แม่ ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว นี่ครับ
แย่งพี่น้องก็ไม่ได้นะ
แย่งกันแล้วแย่งกันแล้วแย่งเกิดขึ้นแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยว นี่แย่งหมอนเน่าเหรอเนี่ย
แย่งหมอนเน่าแล้ว
แย่งหมอน หมอนเน่า เอ้ย ไอ้แขก ตีนี้ไม่ได้ หนูใหญ่มากเร็ว
ตีไม่ได้แล้วนะ อ้าวดูแก้อีกแล้ว ตายสู่ขิดแน่ <laughs> ดูดูดู
มาเขานอนด้วยมา
ดูดูเอาแล้วกัน ทนขนาดไหน
เขานอนด้วยมา นอนด้วยกันมา
อ้อนอ้อน
ตักหนูก็ได้มา นอนตักหนูก็ได้
อ้อน
โถ โอ้โห
อ้อน
นอนตักนะโอ้
อ้อน
ตักหนูก็ได้มา มา ตักหนูก็ได้
เอาถอยได้เบียดโอ้โห
ตาม
เอาแล้วครับเอาแล้วครับ มวยปั้มเริ่มแล้วครับ มวยปั้มเริ่มเลยครับ เอาแล้วครับ ศึกชนช้าง
นอน นอน นอนไหม
อืม
เข้ามาในบ้านอ่ะ
อ้าวหญิงเล็กเนียน หญิงเล็กเนียนนะกินนมแล้วหญิงเล็กเนียน อืม
มาเล่นเรื่อง นอนก่อนนอนนอนนอนไปนอน ไม่ต้องกลัวนอนไปนอนลงนอนดีๆ นอนดีๆดินอนดีๆนอนดีๆ
ล้มแผะล้มแผะ
นอนดีๆดิ
อะไรของหนูหนักมันไปหมด
เขา
ออกมาบ้าง
เดี๋ยวจะนอนนอนดีๆ
มาแล้ว
เหยียบ
กลุ่มขนสองกลุ่มนี่คืออะไร
อย่างอื่นเหยียบขาเหยียบได้แต่ห้ามเหยียบเป้านะลูกเอ้ย
นะ เราลองซูมดูบางทีเนี่ย บางทีเรา ถ้านั่งอยู่ตรงนี้มันน่าจะดูอะไรได้ละเอียดมากกว่าเห็นขวัญสองข้างไหม
ครับ อืม ครับ
ขวัญในข้างนี้แล้วกลุ่มขนที่โคนขาเนี่ย
อืม
มันมีอะไรพิเศษบอสดูที่ขวัญอยู่ตรงไหนบ้าง
อืมพี่บอสนะ อืมอืม
กี่เส้นเจอกี่เส้น เวลาดูแหละบอสเราต้องดูตรงที่มันดูหนา ดูเป็นกระจุกน่ะ บรรทัดหลัง ดูช้างดูที่บรรทัดหลังด้านหน้า บรรทัดหลังแล้วดูหลังตรงหัวไหล่อย่างนี้เนี่ย อย่างก่อนอื่นนะบอสลูกมองเข้าไปตรงไหนเป็นกระจกสีดำมันจับน่ะ ตรงนั้นน่ะมันก็จะเป็นขนสามเส้น
อืม
ตามพลอย
เนี่ยพ่อมาดูอย่างเงี้ย
นี่คุณออมมา
ก็ไม่นั่งไล่ดูหรอกว่าดูว่าตรงไหนหนา ไอ้ตรงนี้หนา เราดูกี่เส้น โคนมัน ใช่ไหม โคนมีกี่เส้น สองเส้นสามเส้นใช่ไหมเนี่ยนี่กระจกตรงนี้ ลูกมาดูรู้เลย เนี่ยอันนี้สามเส้น นะลูกเห็นการเป็นกระจกของขนนะ เห็นแล้วว่า มองปั๊บเนี่ยเราจะรู้เลยเนี่ยตรงนี้ ได้ ก้มไปมอง ก้มไปมองมีกี่เส้น
เฉยๆลูก
เนี่ยเห็นไหมปั๊บเนี่ย กี่เส้นนะ มีกี่เส้น ลามลงมาข้างล่างเลย เราจะเห็นเลยมันจะขึ้นหนา อ่ะทีนี้มาดูขวัญบอส ขวัญของช้างของวัวเนี่ยมันจะได้ขึ้นในของตัวไม่ใช่ที่หัว อ่ะ
เอาลุกก่อนที่ลุก
เดี๋ยวมองข้างนี้มีไหม มองที่ กดที่มันเป็นวงตรงนี้ไหม อ่ะเห็นไหมเนี่ย เดี๋ยวดูข้างนู้นมีไหมจุดเดียวกันเนี่ย
ลุกที่ลุก ลุกก่อน
เอาน้ำลายมาพ่นพ่อทำไม
ลุกก่อนอย่าเพิ่งเล่น ลุกก่อน
เนี่ยแล้ววงเลยวนเลย พ่นพ่อทำไมฮะ
ก็เรียกขวัญเนี่ย
เนี่ยขวัญวงเริ่มเลย อ่ะพลิกอีกข้างนี้
ลุก ลุกเร็ว
แกก็ลุกสิ แกลุกมันก็ลุก
นอนทับขาอยู่
ช่วยมันดิ
ลุกก่อนลุก
มาดูด้านนี้ดิ
มาลุกมา
เห็นแล้วป่ะ เนี่ย
ลุกมา
อ้าว ไม่ให้ดูแล้ว
ดูแล้ว
เมื่อกี้มีกระจุกขนสองกลุ่ม เนี่ยทีนี้ มันอย่างนี้ ถ้าภาพเก่งๆอ่ะสมัยก่อนเนี่ยมันจะมี ภาพยนตร์เรื่อง สัตว์โลกผู้น่ารัก สมัยนั้นน่ะค่าดูมันแค่10 บาท 15 บาท มันทำเป็นล้านอ่ะ แค่เอาชีวิตสัตว์โลกมาเนี่ยแล้วมาทำเป็นเรื่องตกแต่งแต่สายตากล้องเนี่ยคนกล้องเนี่ยมันต้องละเอียด นี่เรียกว่าเอ้ยภาพมาพิมพ์ให้มีใครรู้เรื่องบ้างสองภาพเนี้ย แล้วตั้มได้พูดอะไรบ้างยัง ถ้ายังเลย
พูดแล้วอันนี้พูด
คนไม่มีใครมีความรู้หรอกขนาดช้างสองเชือกเนี่ยเห็นอยู่กับตาเนี่ย ไม่มีใครสังเกตเอาเราไม่รู้พิมพ์มาให้ดูแล้ว ไม่รู้แต่เวลาในอินเทอร์เน็ตเนี่ยกูเห็นพูดเรื่องช้างเผือกกันจังเลย7 อย่าง 5 อย่าง
รู้ดีไปหมด
มันรู้ดีไปหมด
อืม
เผือกไม่เผือกก็เฮกันเลยเนี่ย ช้างทุกกระจอกเป็นยังไง อยากจะถวาย ไปนู่นเลย เราต้องรู้ก่อนว่าเนี่ยไอเนี่ยมันพันธุ์พิทเบิลทอย นะหรือมันรอตไวเลอร์เนี่ยไอ้คู่นี้ ช้างเขาก็แบ่งไว้นี่คือดัมเมเชียลนี่คือรอตไวเลอร์ ไอ้ตัวหน้านี่ยังไงก็ฆ่าคน ไอ้ตัวหลังนี่ยืนยังไงก็เป็นมงคล เนี่ยเราต้องดูให้เป็นความดุดันมันก็ไม่เหมือนกัน ทีนี้ ไอ้ตัวหน้าเนี่ย จะเลี้ยงด้วยกิ่งมะยมเหรอ คนเลี้ยงตายก่อน
โอ้ย
ความดุดันขนาดนั้น ต้องเลี้ยงด้วย อุปกรณ์ชั้นหนึ่ง ไอ้ข้างหลังเนี่ยนะเอากิ่งมะยมตีมันก็ร้องไห้ตายแล้ว
อ๋อ
เนี่ยเราได้รู้จักว่าจะเอาวิชาอะไรไปจับว่าเฮ้ยช้างตัวนี้มันเป็นรอตไวเลอร์อย่าไปตีมันนะดุจุ้ๆก็พอไอ้ตัวหลังเนี่ยก็ต้อง ห้าวหน่อยใช่ไหม
เอ้าขี้แล้ว
ก็ไปดูกรมลบกับลบกลม ถ่ายไปได้นะครับถ่ายไปได้เลยครับเอาไปดูได้เลย
ไม่งั้นวิชาศูนย์ไปหมดอ่ะ
ศรีสุทรก็มาบอกเคล็ดวิชาให้บอสดู ช้างนะครับ
เดี๋ยวนี้งัวควายเขาดูกันเก่งแล้วไก่นะเก่งกันมานานแล้ว แต่ช้างนี่ดูถ้าจะตกกระป๋องเลยนี่ ดูกันไม่เป็น
หาผู้รู้น้อยครับ คนที่เก่งน้อยที่จะมาเผยแพร่ที่จะมาบอกแล้วส่วนใหญ่เขาก็เลี้ยงช้างหมดแล้ว
เอาเนี่ยเอาพวกช้างเผือกเนี่ยอยากถวายกันจังเลย ถามว่าถ้าช้างเผือกมาเนี่ย และอายุเขาไป40อ่ะ
อืม
ผมถามคำว่าอายุขนาดนั้นน่ะเอามาทำอะไร
อ๋อ
แล้ว40 ปีที่ผ่านมาเนี่ยผ่านความเป็นมงคลหรืออัปมงคลมาขนาดไหนื
อ ม
ฆ่าไปกี่ศพ มีใครรู้ไหมประวัติถูกปกปิดหรือเปล่าแค่นี้ก็ไปละ
อืม
ทีนี้ภายในเนี่ย
อืม
ช้างอายุ30จะถวายวันนี้ฉันอยากถวายจังเลยอายุ20มีมะเร็งอยู่ใน ลำไส้หรือเปล่าใครรู้บ้าง
อืม
เพราะไม่ได้มีใครเลี้ยงมาแต่เล็กใช่ไหมมาเจอตอนโต
อ๋อ
เพราะฉะนั้นช้างที่เขาจะถวายเนี่ยต้องสูงไม่เกิน3 ศอก
อืม
เมตร50 เมตรนั่นคือสมัยเมื่อ 400-500 ปีที่แล้วใช่ไหม
อืม
ในสมัยนี้โลกมันเยอะเขาต้องลดลงมามั้งอายุอ่ะ ใช่ไหม เพราะอะไรเพื่อป้องกันเอาดวงของคนสองคนเนี่ยไปผูกกัน การขึ้นระวังช้างเผือกเนี่ยก็คือการที่เอาดวงของสัตว์ที่เป็นมงคลชนิดหนึ่งไปผูกกับ คนที่เรารักที่สุด แล้วถ้าช้างนั้นเราไม่ชัวร์ <laughs> มีมะเร็งลำไส้ผูกไป3 ปีเดี้ยง แล้วคนจะไปไหน ใช่ไหมคนเพราะว่าไปผูกดวงแล้วคนไปคนอยู่ช้างอยู่ เนี่ยเพราะการจะขึ้นระวังช้างเผือกคือเอาดวงไปผูกพันว่าเป็นของฉันของเธอเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆ ฉันผู้รู้ต้องดู นะว่าช้างเนี่ยอายุเท่าไหร่ สมควรหรือไม่สมควร ช้างใหญ่ๆอ่ะเพราะเราทิ้งช้างไป100 กว่าปีเนี่ยแน่นอนมีช้างใหญ่ๆเยอะแยะเลยที่เข้าขั้นช้างเผือกแต่เมื่อถึงยุคนี้มันก็สมควรเลี้ยงเอาไว้ที่บ้านแหละ
อืม
เพราะเราจะไปถวายเนี่ยมันก็คงใหญ่เกินไปแล้วเนี่ยวาสนามันเลยกันไปแล้ว บารมีมันไม่ถึงกันแล้ว ก็ต้องผ่านไปพอเป็นช้างเผือกที่อยู่ในรัชสมัยนั้น มีเยอะแยะเลยที่นี่ผมว่า จะ20มั้งเนี่ยเผือกอะ แต่ว่าเขาใหญ่แล้วไงก็เลี้ยงไว้
อ๋อ
ก็เลี้ยงประดับว่า เราก็จบถวายท่านไปโดยพระบารมีใช่ไหมแต่เราก็เลี้ยงเอาไว้เองที่นี่
อืม
สมัยร.9มีช้างเผือกตั้งรวม20
อ๋อ
ชื่อพลายสยาม โอ้โห เข้าเฝ้าเป็นประจำนะเชือกนั้นนะ
ไม่หนูติดตามอยู่ในนี้
พลายสยามแต่ทีนี้คำว่าเผือกสมัยนี้เราจะเอาขนาดไหนล่ะไม่ได้มีการรบทัพจับศึกแล้วเมื่อก่อนเนี่ยเผือก4อย่าง เอาละ เผือกแปลว่าเก่ง แปลว่าแข็งแรงไม่ค่อยมีโรคจับเลี้ยงง่ายอยู่ในคำสั่งนี้เราเรียกว่าเผือก
อืม
ไม่เกี่ยวเลย
อืม
เพียงแต่ว่ามีคนไปเจอว่าไอ้ช้างที่มันดีอ่ะเหมือนข้าราชการที่ได้เครื่องสายสะพายช้างเผือกอ่ะตัวมันดำปีอ่ะผมเห็นน่ะ
อืม
มันยังได้เป็นตำแหน่งช้างเผือกกันเลยนั่นแหละคืออันนี้เข้าใจไหม
อืม
แต่เขาไปเจอไงว่าไอ้ตัวดำๆอย่างเงี้ยถ้ากูมาดูดวงแล้วคนเนี้ยแม่งอธิบดีแน่
อืม
นี่ไง คือเราไปเห็นซะก่อน ช้างเผือกไงก็ไปเห็นก่อนว่าถ้ามันมีไอ้4อย่าง7อย่างเนี่ยนะ เลี้ยงไปเหอะดี ไปรบกับใครนี่ชนะหมด
อืม
อย่างน้อยเนี่ยถ้ามันมี5อย่างเนี่ยในตัวเนี่ยมันคงรบไอ้ ชนะไอ้ตัวมีแค่2อย่างหรือไม่มีเลย เวลาไปออกศึกมันก็เลย ไปชนะไปแพ้กันได้ตรงนั้นเหมือนคนมี F22 F35 F16 เนี่ยใช่ไหมฮะงั้นช้างเผือกจะเป็นตัวชี้การดูลักษณะช้างเผือกเป็นตัวชี้อันนั้น ทีนี้วันนี้ศึกไม่มีแล้วท่านจะเอาไปทำไมเยอะแยะเมื่อก่อนเขาเอาเป็นพัน
อ๋อ
มีนิดนึงก็เอาแล้วเอาเข้ามาเป็นทหารชั้นนั้นชั้นนี้คนน่ะฟันตีกระบาลคนเป็นเข้าไปเป็นทหารแล้วมึงอย่างน้อยก็ไปเอ็นไปมหาดเล็กไอคนที่เก่งมวยเก่งดาบก็ขึ้นเป็นจะหมื่นไปเนี่ยมันก็เป็นชั้นๆอย่างนี้ งั้นมาสมัยนี้ช้างเผือกเนี่ยไม่ได้สำคัญเหมือนสมัยก่อนแล้ว เราก็ดูให้มัน7อย่าง8อย่างไปเลยอย่างน้อยอ่ะมี4อย่างเนี่ยขอสีขาวไปสักอย่างหนึ่งในนั้นเวลาตอบคำถามประชาชนเนี่ยมันได้ไม่ต้องเยอะ
อืม
<laughs> มันไม่เยอะไง มันไม่เยอะ ทีนี้ถ้าเกิดออกมาเป็นสีขาวมีลักษณะได้3อย่าง เอ๊ะแต่หลังมันคดเว้ย มันไม่ก็จับเป็นสีประหลาด ก็ต้องถวายเหมือนกัน ให้เป็นของประหลาดเหมือนคน เหมือนในดูไบเลี้ยงเสือโคร่งเงี้ย เลี้ยงของประหลาด แต่ไม่ได้ก็ไปเสริมบารมีไงคนมีสิงโตอยู่ในบ้านมันก็ต้องเท่มากกว่าคนไม่มีอ่ะ
ใช่ครับ
ใช่ไหม
แล้วที่พ่อเขาอยู่ไหน
พ่อเขาไปในเมืองนะฮะไปทำงานแต่ตอนนี้ก็เตรียมงานในหลวงกัน
อ๋อ
เตรียมงานในหลวง ไปเข้าจุดบ้างไปฝึกบ้าง
น้องแอลไปไหนคะ น้องแอล
พ่อเขาน่ะ ผมเจอเขาเมื่อ น่าจะสัก20 ปีที่แล้วนะครับ
แล้วเรา
คือตอนนั้นเขาเล็กไงเขาเล็ก
แล้วเราก็
เขาซื้อมาแต่ตอนนั้นใช้เขาไม่ได้
ชอบ
เราส่งไปอยู่กับพรรคพวกที่พัทยา เสร็จแล้วเขาเลิกกิจการก็เอากลับมาอยู่บ้าน
อืม
ช้างหนึ่งตัวนี่ราคาเท่าไหร่
โอ้โห
ครั้งนั้นเนี่ยอันก็ราคามันพูดยากอ่ะ ใช่ไหม
ตัวนี้ตัวปัจจุบันนะ
อ่ะอยู่ที่ว่าเขาฉลาดแค่ไหน
ตัวที่เป็นพ่อ
พ่อเนี่ยมันยังไงก็ไม่ต่ำจาก10 ล้านหรอก แต่ว่าราคาเขาจริงๆเนี่ย
อืม
เคยทำงานใหญ่มาขนาดไหน
อืม
งานนั้นงานเขา100 ล้าน
โอ
งานเขา 10,000 ล้านแล้วไม่ทำงานเขาอ่ะ
้ย โอ้ย
ก็ขึ้นไปแล้วเคยเข้าคอกใกล้ชิดไหม
อืม
ราคา
เนี่ยราคาไปกันใหญ่ แล้วก็ สมัยอย่างคุณสมบัติเมธานีอยู่เงี้ยก็มาใกล้ชิดอย่างเงี้ย หรือคุณ โมอนิมามาประจำก็ขี่เขาเล่นกับเขาประจำคือรู้จักต่ำรู้จักสูง นะคนไหนต่ำก็เดินหนี ไม่ไปทำร้ายเขา จิตใจสั่งให้ฆ่าฆ่าแต่ไม่ใช่สั่งไม่สั่งก็คือไม่เอาเป็นทหารชั้นดี มันก็อยู่ที่ชั้นช้าง
แสดงว่าคุณพี่เล่นช้าง
โอ้ผมเล่นขนาดเรียกว่าช้างเขาขายกัน4 ล้านผมซื้อไอ้400,000ผมซื้อ800,000 1,200,000
จะประสบความสำเร็จทุกวันนี้
ก็คือช้างเนี่ยเราซื้อสองแบบคือซื้อมาเพื่อช่วย ไปเจอช้างแก่ผูกเอาไว้เลิกลากซุงแล้วก็เลี้ยงต่อไม่ไหวผูกในหุบเขาแถวแพร่น่าน
ช่วยมา
ก็ซื้อนี่คือซื้อช่วยเจอเมื่อไหร่ก็ซื้อซื้อที3
อ่า
เชือก4 เชือกเจอช้างเล่ซื้อหมดช้างเล่นี่ซื้อหมดทีนี้ก็ช้างงาม อันนี้ช้างงามเป็นเรื่องของนักเล่นช้างไง
อ่า
คนเล่นช้างมันต้องง้างกันแล้วแหละในขณะที่เราซื้อช้างอนาถาเนี่ยไม่มีทางไปเนี่ยเพราะเรารับปากเขาในสุดว่าเราจะช่วย
อืม
ไม่ให้ช้างของท่านไปเดินอยู่ข้างถนนแล้ว แต่ที่ช้างงามเนี่ยคนเจ้าของเขาก็ไม่ใช่ของเขาไม่ได้เบานี่
อืม
เขาเป็นนายหัวเขาเป็นพ่อเลี้ยงเหมือนกันเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้าน
อ่า ราคาก็มาอีกระดับ
อันนี้เราก็ส่ง บรรณาการกัน เขารวยอ่ะเขารวยพอกับเราอ่ะมีตังค์มันไม่หนีกันนี่ก็อยู่ที่ใจล่ะ ใครผ่านลูกน้องผ่านไปให้เอาเงาะไว้เขาเข่งนึง ทุเรียนเข่งก็ทำอย่างนั้นอยู่4 ปี 5 ปีละลายหมดแหละเพราะอะไรเจ้าของช้างทุกคนอยากให้ลูกตัวเองเข้าเฝ้า อยู่บ้านนอกอ่ะ มันจะได้หรืออยู่แม่สอดอ่ะมันไม่ได้ตัวเองก็ไม่มีเวลาธรรมดาก็ต้องหากิน พอสุดท้ายแล้ว ตัวเองก็สูงสุดแล้วมีช้างสวยๆเยอะตัวนี้กูก็รักแต่อยู่กูมาตั้ง20 ปีแล้วเนี่ยนู่นเขาก็รักแต่ไปแล้วมันเข้าโรงเรียนดีกว่าวะอยู่โรงเรียนดี ก็ยอม ก็จะโทรมาวันเกิดผมก็โทรมา เช้าโอนเงินให้สัก650,000แต่ไม่พูดกันนะไม่มีการต่อรองนะซอยนั้นราคา300,000นะช้าง
อืม
พอวังเนี่ย มีช้างส่วนตัวนะไม่ใช่ช้างส่วนตัว เขาโอนไปให้เขาเขาไม่ได้บอกว่าให้ใคร เราโอนปุ๊บเช้าแต่ตี 5เลยมายืนอยู่อย่างนั้น
อืม
เขาเองก็ไม่ได้รอเงินนะเขาก็ส่งช้างมาแล้ว
โอ้
เงินยังไม่ถึงสมัยนั้นมันไม่ได้โอนเงินกันแบบนี้เนี่ย มันเอาคนวิ่งไปให้อ่ะ
อืม
เงินยังไม่ถึงก็ช้างมายืนนี่แล้ว
อืม
เนี่ย นี่คือการค้าช้างของเมืองไทย
อ๋อ
เขาเองจะเอาไปทำอะไร650,000ถึงวันนี้คุณเอามาให้ผม5 ล้านซื้อไปเชือกเงินผมจะไปทำอะไร5 ล้านเดี๋ยวก็ละลาย มันละลายกันเร็วอ่ะเพราะว่าโอ้โหโปรเจกต์เดี๋ยวสร้างเขาอีกคอกเว้ยสร้างให้คอกไอ้คำว่าคอกมันคอกมา500,000นะ
อืม
เรื่องหลังนี่เป็นล้านหมดไงเนี่ยมันก็ใช้ไปเรื่อยตรงนู้นก็จำเป็นตรงนี้ก็จำเป็นอาจจะคัดไปเรื่อย เพราะฉะนั้นเงินเนี่ยจำนวนเงินมันจะไม่ได้มาทำให้คน กระดิกได้ไง อย่าง ไม่ต้องนะเชือกที่ท่านจับ เห็นไหม ในหลวงทรงจับอยู่นะ ให้ผม18 ล้านเนี่ย จับเสร็จแล้วเอารุ่งขึ้นเนี่ยเสียผิน
อืม
คุณผินที่ไปศาลจะเอาไปยืนลงประดับ
อืม
ให้คนติดต่อมา
อืม
ลูกด้วยหมดแล้วผมเกษียณไปตั้งนานแล้ว
อืม
2 คนแต่โหควานนี่ก็ มีแต่เซียนเลยเลี้ยงมันก็อย่างนี้
คนเมื่อกี้เนี่ยครับคนเมื่อกี้เนี่ยนะลูกชาย มีบอสคนหนึ่ง
ไว้จุกไว้แกะก็อยู่เท่านั้นแหละ
แล้วก็คุณหมอพลอยคนหนึ่ง
คือที่เนี่ยมันเป็นครอบครัวใหญ่มันจะบอก
คนลูก
ลูกชายกับลูกสาวผมบางทีไม่ได้ ผู้จัดการเขาก็ใหญ่ อย่างสมบัติก็เนี่ยผู้จัดการจะรู้หมด
อืม
แล้วเขาก็เงินเดือนเขาก็ถูกนิดเดียวเองเพราะที่เนี่ยไม่มีตังค์ให้หรอก ถามว่ามีตังค์ใช้ก็ใช้ไปด้วยกันนี่แหละ จะซื้อรถสักคันนะคิดแล้วคิดอีกอะ ลูกน้องจะเอารถไถ จะเอารถไถคันรถดำคันนึง โอ้โหไม่รู้ไปรักอะไรโลกนี้ก็รักแค่ในหลวงกับช้างนี่แหละ
อ่า
กับลูกน้องเนี่ย
โอเค
คือลูกเนี่ยยังไงเขาก็รวย คุณอย่าลืมเลยทำแหละที่เขาผมก็เลยเหลือห่วงสองสามห่วงคือห่วงสถาบัน นะห่วงควาย ห่วงช้าง ว่ากลัวคนจะมาละลายเขาไงคือมัน ใหญ่มันเปราะบาง แต่พบดูจะแตกได้เลย ยอดมันแต่ฐานไม่ดี ช้างเป็นสัตว์ที่มีประโยชน์สูงมาก มันน่าขาย คนมันก็คิดได้ แล้วเอาไปสร้างประโยชน์สร้างชื่อเสียงได้เยอะนะคนที่ อยากได้ช้างมีสองกลุ่มเลย ไอ้กลุ่มหนึ่งเนี่ย หาประโยชน์อยากใช้แรงกายเขา อีกพวกหนึ่งใช้รูปลักษณ์เขา ฉันรักช้างช้างน่าสงสารฉันไม่ตีช้างช่วยบริจาค
อืม
เห็นไหมไอ้เดวิด
ที่ไอ้ฝรั่งอ่ะไอ้เดวิด
ภูเก็ตเห็นไหมรวยกว่าผมอีกเชี่ยมันทำได้ไงว่าเดือนละ 30-40 ล้านโอ
อ่า ใช่ใช่ใช่แต่ไม่ตี้แต่ไม่ได้รักช้างหาผลประโยชน์จากช้าง
มันไปเช่าช้างมามันซื้อตัวเดียวแล้วก็ไปเช่ามาไอ้เช่ามันก็ไม่ได้บอกเขาบอกว่าฉันนี่รักช้างนะชาวสวิตจ๋าชาวเยอรมันจ๋าฉันเนี่ยรักช้างมากชีวิตทุ่มเทกับช้างแต่กลางคืนอยู่ผับ <laughs> มันไม่ได้นอนอยู่กับผมอย่างนี้หรอก
อ่า อ่าใช่
ผมเนี่ยเอาปัญหาไปรอบบ้านอ่ะเนี่ยลูกช้างไว้หน้าบ้านเลยเพราะอะไร เราขี้เกียจวิ่งไกลไม่ไหว <laughs> มันเลยจะอยู่ใกล้ ยายแก่พอนั่นได้อยู่นู่น นะไอ้พวกดุร้ายอยู่นู่น ดุร้ายมันพอปกครองตัวมันได้ไม่มีใครกล้าขโมยมันหรอก มามันก็ฆ่าทิ้ง แต่ยายแก่นี่เอาเผื่อจะล้มเล้มเนี่ย
เป็นห่วงนะ
เป็นห่วงแค่นั้นพอแต่ไอ้ลูกนี่โอ้โหเดี๋ยวติดคอกบ้างโอ้โหเรื่องมันเยอะ
ห่วงรักมาก นี่ยิ่งรักเข้าไปใหญ่เลยคู่แรกอะโลกอะ เจ้าหัวแหวนอะ
แฝดน่ารักครับตอนนี้นะครับ
เนี่ยมันแต่มันอย่างเงี้ยคนอยู่กับหมาอยู่กับแมวพอกันเลย
ครับครับ
เหมือนกันมัน
ทำได้ทุกอย่าง
ทำได้ทุกอย่าง
ไม่เหม็นที่เป็นที่ตัวเหม็นอะไรทำได้แต่ความรัก
พอนะคนรักสัตว์เพราะอะไรมันเอาเข้าไปแล้ว คือผมเนี่ยเริ่มจากรักพระนเรศวรบูชาพระนเรศวรแล้วเห็นสัตว์ของท่านโอ้โหคู่บุญลบเลยด้วยกันนะเฮ้ยไอ้คนแม่งอยู่สบายเลยเว้ยคนนี่แม่งรวยกันทั้งแผ่นดินมีทั้งเสียทีพีเสียเจริญอาเสียเต็มเมืองเลยแต่ช้างยังไม่มีเสีย <laughs> ก็เลยไม่ขอทานถนนจะกราบขอท่านขอลูกขอทำนี้ ตอนนี้ที่รับปากกันเอาไว้ว่าทั้งสองสายพันธุ์เนี่ยรับรบชนะแล้วเนี่ยจะได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขแต่ตอนนี้สายพันธุ์เดียวอ่ะมันไปรุ่งเลยอีสายพันธุ์เดินเล่ขอทานอยู่ข้างถนนกรุงเทพอ่ะลูกขอทำเรื่องนี้ เพราะเราเห็นแล้วว่าเอ้ยมันน่าทำ แล้วก็เราเป็นคนรักพระนเรศวรแล้วอะไรจะทำให้ท่านได้ เรื่องช้างเราจบมาทางนี้ผมจบทางสัตววิทยามา แล้วก็ชอบสัตว์ไงชอบคุยกับสัตว์รู้เรื่องมาตั้งแต่เล็กแต่น้อยหมาไม่กัดผมอะ ก็เลยคิดว่าเอ้า พอมีตังค์แล้วอะตอนนั้น เราเป็นคนจนน่ะ คิดว่าถ้ากูมีเฟียสเมืองนนท์สักคันนะกูนี่หรูเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตเลย ดันมีเงินล้านมาก่อน มันดีใจวันที่ผมมีเงินล้านผมคิดว่าผมเป็นเศรษฐีพันล้าน ชีวิตเป็นขนาดผมว่าผมโม้ผมไม่โม้หรอกกูแค่มามีสักพันหนึ่งกูก็ดีใจตายชักแล้วดันมีตั้งล้านหนึ่งแต่กูนี่เป็นมหาอภิมหาเศรษฐีแล้ว ชอบเป็นคนแต่ไม่ได้ใช้ตังค์นะเป็นคน เงินในกลายเป็นของกระจอก เพราะถือมีล้นเหลือ
แต่ตอนนี้มีคน
มันก็ไม่มีเท่านั้นแล้ว